อุ้ย เรียบร้อย <laughs> อ่ะ เจ้าสุดท้ายแล้วครับ เมื่อกี้นี้ฉีดของพ่อรวยไปประมาณ 14-15 ไร่นะครับ ก็ออกงานช่วงเย็นแล้วครับ ช่วงเย็นผมก็มีประมาณ อันนั้น15อันนี้อีกประมาณ 8-9 ไร่ก็20 กว่าไร่ครับวันนี้ไม่รับเยอะมาคนเดียว นะ กัปตันบิวลา1 วันนะครับ เขาจะหยุดทุกวันพฤหัสนะครับผมให้เขาลา1 วัน ได้อาทิตย์ละ1 วันครับ ก็ แปลงนี้ก็เป็นเข้ามาฉีดของนาทัศน์นะครับ นาทัศน์ ก็เอายามาฝากไว้นะครับแล้วก็ให้ผมดูแลจัดการให้เลยนะครับก็ เนี่ยฮะข้าว แปลงนี้นะครับ กำลังกินปุ๋ยเขียวสวยเลยครับ เดี๋ยวจอดตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปกลับรถข้างใน โอเคเดี๋ยวผมกลับรถกันครับ เดี๋ยวมาดูตอนบินเลยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มบินแล้วครับผมนะ พอตกช่วงเย็นๆแปลงไหนที่มัน เป็นสี่เหลี่ยมดีๆผมก็จะบิน AB นะครับนะ ป้องกันแผนที่เคลื่อนนะครับมันจะเป็นช่วงเย็นนะครับแผนที่เคลื่อนนะครับ ผมก็ใช้การบินแบบ AB ดีกว่านะครับปลอดภัย เราสามารถยืดหดได้นะครับนี่ หน้าที่ประมาณ8 ไร่นะครับ 8-9 ไร่นี่แหละนะครับ ข้าวงามดีจังเลย อันนี้ผมไม่รู้ว่าณทัศน์ใส่พันธุ์อะไรนะ แต่มองไปน่าจะเป็น85หรือเปล่านะครับ แปลงก็ เป็นอันเดียว นะครับยาวไปนู่นเลยนะครับ
โหมดการทำงานด้วยตนเอง
แล้วผมตัดก่อนนะครับ เติมยาก่อนครับ เครื่องกวนก็มีนะ <laughs> แต่ไม่ใช้ มันไม่เยอะครับ เราก็มีไม้ คาถาของเรา ผมจะ บิน8 ลิตร3เที่ยวนะครับ ก้อนนี้เป็นก้อน 22,000 มิลลิแอมนะครับ เป็นแบต 6S 2 ก้อนนะครับตัวนี้ผมซื้อมาใหม่ กี้นี่บินไปเที่ยวนึงละนะครับหมดไปกับ9 ลิตรนะครับ ทีนี้ผมจะใส่8 ลิตร 8 ลิตรหรือยังเอ่ย6ละ ที่จริงมันใส่16 ลิตร รอบเดียวก็ได้นะครับแต่มันจะเป็นหนักมอเตอร์นะครับไม่แนะนำนะ งานเราไม่ได้เร่งอะไรแล้วก็ ถนอมถนอมเขาหน่อยนะครับ ฝนก็เริ่มมืดมาอีกแล้วนู่นนะครับก่อตัวมาทาง นครสวรรค์หนองบัว ทางนู้นนะครับทางไผ่สาลีนครสวรรค์นึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้น ยังไงวะ ขึ้นไม่ได้นะ มันเป็น AB นะครับ เดี๋ยวผมจะ ดึงขึ้นแล้วก็ดันขึ้นแล้วก็สับ AB นะครับ ปึ๊บดันขึ้น พอ จากนั้นสับ AB บินเข้าแผนเองนะครับ ไป8 ลิตร ถ้ามีสัก4ก้อน 4 ก้อน ก็น่าจะโอเคนะครับ5 ก้อนพอดีนะครับ
เริ่มการดำเนินการ
เฉพาะแบต 20,000
AB
แต่เขาจะใช้เวลาถ้าเราบิน รอบเดียวก็จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ประมาณ20 นาทีนะถ้า2 รอบก็ประมาณ 25-26 นาทีนะครับ ถ้าบินเที่ยวเดียวแนะนำให้ใส่15 ลิตรเที่ยวเดียวไปเลยนะครับ แบต 20,000 มัน จะได้ไม่เปลืองแบตเยอะนะครับชาร์จก็จะเต็มเร็วนะครับ ฝั่งนู้นมืดฝนมาละ วันนี้ผม บินไปประมาณ เกือบ80 ไร่เหมือนกันนะคนเดียว เคยบินคนเดียวสูงสุดก็ ประมาณ106 ไร่นะครับ <laughs> เพราะ17 ลิตรบินคนเดียวได้ขนาดนี้ผมว่า เกือบตายเหมือนกันนะครับคนเดียว <laughs> งานย้ายด้วยนะครับไม่ใช่แปลงใหญ่ถ้าแปลงใหญ่ๆแปลงเดียวก็ โอเคหน่อยนะครับแปลง 40-50 ไร่ อย่างนี้ไม่หลายเจ้านะครับวันนั้นผมบินไป ประมาณ 7-8 เจ้า ทั้งคุมทั้งฮอร์โมน ก็สนุกดีนะครับ นานๆจะมีได้บินคนเดียวนะครับเยอะๆก็ในเมื่อ เราทำมาแล้วเนาะ เราเคยทำเราก็ต้องทำนะครับ ผมไม่มีวันหยุดนะครับ ผมทำงาน วันหยุดของผมคือวันที่ฝนตกนะครับการบินโดรน ทำไปเถอะนะครับ เรา ไม่ทำลูกค้าเขาก็เดือดร้อนนะครับบางทีเขาอยากจะฉีดนะครับ แต่ก็อย่าไปหักโหมมากนะครับ
และการแก้ไขเสร็จ
อันไหนพักได้แล้วก็พักนะครับ นะเดี๋ยวผมตัดเอาโดรนลงครับ
โหมดการทำงานด้วยตนเอง
ส่งงานนทัศน์ครับนะ เอายามาไว้ให้เราก็ดูแล ให้เลยนะครับ หลายเจ้าที่เป็นลูกค้าประจำนะครับเขาไว้ใจเรานะครับ เราก็ต้องทำให้เขา ให้เหมือนนาของเราเองนะครับนะ
เริ่มการดำเนินการ
ลูกค้าคือสิ่งสำคัญนะครับ
AB
งานจะอยู่ที่ งานจะเยอะหรืองานจะมีต่อเนื่องอยู่ที่ตัวเรานะครับเราทำดี ทำให้ลูกค้าติดนะครับ เราก็จะมีขาประจำของเรานะครับทีนี้เราก็จะอยู่ได้นะ อย่าทำ <coughs> พอแค่ว่าเสร็จนะครับเราต้องรู้จักเรียนรู้ด้วยนะครับการใช้ยาใช้สารเคมีอย่างลูกค้าเขาถาม ผมอย่างเงี้ยผมก็พยายามศึกษาใน YouTube นะครับ แหล่งเรียนรู้มีเยอะแยะนะครับพี่ๆที่เขาเคยบินโดรนเขาก็ มีแนะนำ อยู่ในกลุ่มแล้วก็ ทำใจเปิดกว้างนะครับอย่าไปปิดตัวเองนะครับ รับฟังคนอื่นนะครับ
เริ่มต้นการแก้ไขจุด AB
แล้วก็นำมาปรับใช้
การขยายจุด
ใน
AB
งานของเรานะครับ
และการแก้ไขเสร็จสมบูรณ์
ผมจะเปิดรับฟังตลอดนะครับหาข้อมูลตลอดนะครับยาตัวไหนใช้แบบไหนยังไงนะครับ การผสมยายังไงให้มันเข้ากันนะครับ ถ้าเราเข้าใจมันแล้วมันก็ จะง่ายขึ้นนะครับ อยู่ที่การเตรียมตัวนะครับ ในการบินโดรนนะครับ ตื่นเช้ากลับค่ำ <laughs> สเต็ปนะเพื่อนๆ แปลงนี้ก็ถามนะผู้ใหญ่เมื่อกี้นี้อ๋อพี่ณทัศน์เขาใส่เป็นกข85นะครับ
เริ่มต้นการแก้ไ AB การขยาย AB และการแก้ไขเสร็จสมบูรณ์
ก็ขอ85นี่ก็ใส่กันเยอะนะครับ บ้านผมใส่กันโอ้ ทั้งพิษโลก85แล้วก็79นะครับ หอมพวงนะครับเยอะ นะฮะ ใส่กันหลายพันนะครับเพราะว่า ชาวนาบางท่านเขาต้องการรีบทำข้าวโพดนะครับเขาใส่ข้าวอายุสั้นนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกประมาณเป้นึงนะครับ จริงๆแบต ผมรวมเอานะครับเนี่ยสภาพมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ใช้เทปพันเอานะครับ จะห่อก็ได้นะครับแต่ว่ามัน service ยากนะครับถ้าห่อแล้วผมเสียดายที่ห่อนะครับผมพันไว้อย่างนี้ดีกว่า นะครับพันไว้แล้วก้อนไหนเสียผมก็แกะรื้อเอามัน service ง่ายดีนะครับเพราะว่าแผ่นมันเริ่มเสียหลายหลายแผ่นละ อันไหนเสียแล้วก็ออกแล้วก็เอาตัวที่ใช้ได้ยัดเข้าไปใหม่นะครับ ใช้ไป ใช้อย่างคุ้มค่าเลยผมอะ <laughs> เดี๋ยวอีก โอเค มานู่นละ แต่ยังไม่น่าจะมาถึงบ้านเรา ดูแล้ว
เริ่มการดำเนินการ AB
มาต่อจุดเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งเที่ยวนะครับเก็บขอบนะครับบิน AB ก็ขอบฝั่งนี้ก็เก็บไปแล้วแหละนะครับ แล้วก็จะบินซ้ำอีกสักรอบนึงแล้วก็หัวฝั่งโน้นฝั่งนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้ เก็บให้ครบทุกมุมนะครับ ก็จะเหลือยาอีกหนึ่งเที่ยวบินพอดีนะครับ แบตเราก็เหลือหนึ่งก้อนพอดีนะครับ เสียงเขียดร้องบรรยากาศนะครับทุ่งนา มาแล้วถอยมานู่นละ โอเคครับเพื่อนๆนะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องผมนะครับ ก็ อยากจะมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะ เข้าไปตอบให้นะครับหาข้อมูลมาให้นะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องปุ้ยโดรนเกษตรด้วยนะครับผมเร็วๆนี้จะ พบกับ น้องใหม่นะครับเดี๋ยวไปรับวันเสาร์นะครับ
วางล้อ
เดี๋ยวเจอกันนะครับบันเทิงแน่ โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ